สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความรักของคุณในเดือนมกราคมค่ะ 2568 นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนคนโสดนะคะ แม่หมอจะแปะ time stamp ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณสามารถคลิกไปที่ time stamp ได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ แม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ ชาวมังกร ใครที่ชื่นชอบความหอม และเชื่อว่าความหอมนั้นนะคะ สามารถที่จะเสริมสร้างเสน่ห์และดึงดูดนะคะ เรื่องดีๆ ความโชคดีให้เกิดขึ้นนะ ช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะมีน้ำหอมนะคะ ความหอมระดับพรีเมียม ในราคาที่คุณจับต้องได้ มีกลิ่นมะลิ ไม้กฤษณานะคะ หอมติดทนนาน กลิ่นสะอาดผ่อนคลายนะคะ ชาขาวแล้วก็ชาเขียว กลิ่นหอมของกุหลาบ 3 กลิ่นค่ะ กุหลาบแดงขาวแล้วก็ชมพู และสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ก็มี 3 กลิ่นเช่นกันค่ะ ให้ความสะอาดหอมสดชื่น ให้คุณเป็นคนที่ตัวหอม และตอนนี้นะคะ น้ำหอมของแม่หมอเนี่ยมีทั้งหมด 11 กลิ่น ตอนนี้แม่หมอทำเป็นลูกกลิ้งนะคะ ขนาด 3 ml แม่หมออยากจะบอกว่าน้ำหอมของแม่หมอเนี่ยนะคะ เหมือนออยนะคะ คล้ายๆออยเคลือบผิวผสมแอลกอฮอล์น้อยมาก หอมติดทนนาน ขนาด 3 ml นะคะ อันนี้ 3 ml น้องแม่หมอไม่ได้พูดผิดนะ 3 ml เนี่ยเป็นลูกกลิ้งเนี่ยก็ใช้ได้นานนะ เพราะฉะนั้น 11 กลิ่นเนี่ย ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ 11 กลิ่นขนาด 3 ml นะคะ 599 บาท คุณสามารถสัมผัสความหอมระดับพรีเมียมได้ทุกกลิ่นค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ สั่งน้ำหอมนะคะ แอดไลน์ไปที่ fin5696 หรือโทรที่ 0611925696 ได้เลยนะคะ แอดมินของแม่หมอยินดีบริการค่ะ ค่ะ ชาวมังกร แม่หมอขอเช็คพลังงานคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง คุณสามารถดูได้เลยค่ะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นเรื่องราวนะคะ ความรักของคุณค่ะ คุณได้ไพ่ The Fool โอเค The Fool ใบแรกเลยนะ <laughs> คือสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ แม่หมออยากจะบอกว่าอาจจะดูแปลกๆสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวจริงๆก็คือความหมายเนี่ยก็คือ 10 เหรียญนะ 10เป็น 1 ถ้วย เป็น 6 ดาบนะคะ แล้วก็เป็น 8 ถ้วยค่ะ ทีนี้ถามว่าเป็นอย่างไร ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณ คุณสามารถที่จะฟังต่อได้ แต่ถ้าไม่ตรงกับคุณเนี่ยเดือนนี้อาจจะไม่ใช่ความรักของคุณก็ได้นะคะ ชาวมังกร แม่หมอรู้สึกว่า ใครที่กำลังรู้สึกเหมือนกำลังตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับความรักความสัมพันธ์นะ มันมีความเศร้านะ ถ้าคุณเห็นไพ่ใบนี้มันมีความเศร้า มันมีความรู้สึกว่า อยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับ มีความสุขจริงๆหรอในชีวิตอะ บางครั้งการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ เช่น สมมติว่าเอ้ยคุณจำเป็นต้องอยู่ เพราะว่าตอนนี้คุณไม่มีหนทาง คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปเริ่มทำอะไรดี คุณจะไปทำงานที่ไหนอะไรยังไง มันเหมือนชีวิตมันดูเหมือนมืดมนไปหมด แต่จำใจที่อยู่ในสถานการณ์นี้ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอะยังมีความมั่นคงอะมั่นคงก็คือยังมีเงินมีทองใช้ มีบ้านอยู่ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันเหมือนเวลามันอยู่เนี่ย คุณนึกภาพออกไหมมันร้อนเป็นไฟอะ ไฟมันจี้ตูด นะคะ มันไม่มีความสุข เวลาที่คุณกำลังคิดกำลังเพ้อฝันนะคะ เช่นสมมติว่าเฮ้ยถ้าคุณออกจากจุดนี้ได้ แล้วคุณมีชีวิตที่ดี มีใครบางคนเนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะมาถ้าคุณได้ชีวิตใหม่ คุณจะมีความสุขแบบไหนอะไรยังไง คุณคิดนะ มันเหมือนมันวนอยู่ในอ่าง ทีนี้พอคิดไปคิดไป คิดละ คุณจะต้องเก็บกระเป๋า คุณจะต้องเดินทาง คุณจะต้องออกไปจากตรงจุดนี้ พอนึกถึงการออกไป แล้วพอไปนึกถึงการเริ่มต้นใหม่ มันย้อนมาเลยนะ นึกถึงการเริ่มต้นใหม่ จะเริ่มยังไง สมมติว่า เอ้ย มันจะเหนื่อยไหม มันจะลำบากไหม ชีวิตจะเป็นยังไง มันมองไม่เห็นอนาคต นึกภาพออกไหม มันไม่มีใครมารองรับอนาคต หรือรับรองอนาคตให้คุณว่า เฮ้ย ถ้าคุณออกจากตรงจุดนี้ไปแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณจะดี จะมีความสุข แต่มันคือภาพแห่งการจินตนาการของคุณ แล้วคุณเนี่ย ใจของคุณเองเนี่ย คุณไม่ได้อยากอยู่ตรงจุดนี้ แต่คุณกลัวความยากลำบาก คุณกลัวว่ามันจะแย่ยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ย มันยังมีเงินมีทองใช้ มีที่อยู่อาศัย มีทุกอย่างครบถ้วน แต่ไม่มีความสุขในความรัก มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละบุคคลนะ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่เหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วคุณเหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันอำนวยความสะดวกให้กับคุณในแต่ละวันเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยนะ มันอาจจะไม่มีความหมายกับคุณก็ได้นะ มันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ในแนวโน้มนะ ในแนวโน้มคุณอาจจะไม่กลัวอะไรเลยในอนาคตก็ได้ มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองอะ คุณไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับร้อนรนหรือไม่มีความสุขอีกต่อไป เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตัดสินใจ ไป เผชิญโลกหน้าเอา โดยที่ไม่ต้องไปกลัวว่า ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง มีโอกาสนะคะสำหรับ energy ของคุณในตอนนี้เนาะ เหมือนกับเก็บกระเป๋ารอแล้วอะคือทนมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะเตรียมพร้อมแล้วอะนะคะอะ ถ้าเช่นนั้น ใครที่ตรงนะ ใครที่ไม่ตรงก็อะไปลุ้นเอาเดือนใหม่เนาะไปลุ้นเอาเดือนหน้านะคะ เดือนมกราคมจะเป็นยังไงคะ ชาวมังกร ไพ่ของคุณ โอ้ ไพ่สวยนะเนี่ย มัน เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Wheel of Fortune เนาะ อู้มากับ Judgment X X แล้วก็ XX นะคะ 10 20 อู้ อะ แล้วก็เป็น4ถ้วย โอเค คือโชคชะตาของคุณเนี่ย คุณเชื่อไหมแม่หมอไม่ได้มาแม่หมอไม่ได้คุณฟังไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคุณต้องตัดสินใจเองนะคุณแค่เป็นแนวทางแม่หมอไม่ได้มายุยงตะแคงรั่วอะไรของคุณนะคะคือแม่หมอก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่เนาะชาวมังกรมันมีอนาคตที่ดีรอคุณอยู่อะ เนี่ย มีความสมบูรณ์แบบมีความมั่นคงมีความมั่งคั่ง รอคุณอยู่ในอนาคตเพียงแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะกล้าที่จะตัดสินใจก้าวออกไปจากตรงจุดนี้ไหมแค่นั้นเอง บางทีนะคะสิ่งที่คุณจะก้าวออกไปเนี่ยหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะกลัวเสียงนินทาเสียงกระซิบเสียง คือตัดสินชีวิตคุณอะคุณน่ะไม่ได้ตัดสินชีวิตตัวเองนะคุณกลัวคนอื่นมาตัดสินคุณว่าการที่คุณไม่อยู่ตรงจุดนี้คุณอยู่ไม่ได้คุณกลัวการซุบซิบ นินทากลัวคนจะมองคุณไม่ดีนู่นนี่นั่นคือตอนนี้คุณที่จำใจอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นได้ว่าคุณอะ กำลังรักษาหน้าตาตัวเอง นะคะกำลังรักษามันไว้อยู่กลัวการถูกนินทา แต่คุณต้องปล่อยวางนะวันหนึ่งถ้าคุณตัวของคุณไม่มีความสุขเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรักก็คือตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยวางเสียงรอบข้าง คนที่จะให้คำตอบตัดสินชีวิตของคุณนั้นได้นะคะไม่ใช่คนอื่นนะคือตัวของคุณเองค่ะ วันหนึ่งที่คุณก้าวออกมาเนี่ย คนใครก็แล้วแต่ที่คุณกลัวเขานินทาว่าร้ายคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองคุณยังไงเนี่ยคือแม่หมอบอกเลยว่า ก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเนาะไม่ใช่เรื่องของคุณแต่เรื่องของคุณก็คือชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ จะมีคนมาหนุนนำจะมีคนมา support คุณจะมีคนมาแบบให้กำลังใจคุณค่ะบางครั้งอาจจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่นะที่เข้ามาเนี่ยให้กำลังใจคุณบอกว่าไม่ไหวก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะ นั่นแหละค่ะคุณจะได้รับกำลังใจนะคะมีคนมาเข้าอกเข้าใจ บางครั้งนะคะการก้าวออกไปจากตรงจุดนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณอาจจะได้ไปเจอกับ คู่ของคุณก็ได้คนที่เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่านั่นน่ะสิคุณมัวไปเสียดายอะไรคุณมัวไปจมปักอยู่อะไรอยู่กับความทุกข์ มันเศร้าอ่ะ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกกับตัวเองว่า เออ นั่นน่ะสิ คุณจะไปอะไรอาวรณ์อะไรมากมาย มันอาจจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ก็ได้นะคะ จริงนะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า เออ นั่นน่ะสิ ได้คิดทบทวนอดีตที่ผ่านมา นู่นนี่นั่น มันเหมือนคุณได้ตื่นรู้ มันเหมือนคุณได้เก็ตกับชีวิตอะ แล้วความกลัวมันจะหายไป คุณอาจจะต้องขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะออกมาได้นะ คุณสามารถที่จะกล้าหาญ ที่จะมอบโอกาสดีๆ สิ่งดีๆให้กับตัวคุณ แม่หมอรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันและก็มังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีกุม หรือราศีพิจิก ราธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้อีก แนวโน้มชีวิตคุณค่ะ นะ ขอดูแนวโน้มนะคะ ชีวิตคุณเลยนะ แนวโน้มชีวิตคุณ ชีวิตกลับด้าน ด้านดีด้วยนะ ไม่ใช่ด้านไม่ดี ถ้าคุณเลิกยึดติดกับสิ่งที่คุณเกาะอยู่ไว้เนี่ย คุณก็จะได้เห็นชีวิตของคุณอีกด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ย คุณเห็นไหมว่ามันเป็นสีชมพู มันมีความสุข แต่คุณต้อง กล้าที่จะปล่อยราวนี้ออกมานะคะ 7ถ้วยชีวิตคุณยังมีแนวโน้มในชีวิตคุณนะ คุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้ทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ความใฝ่ฝันของคุณ คุณยังมีทางเลือกอีกเยอะแยะมากมาย คุณสามารถมอบความยุติธรรมให้กับชีวิตคุณ คุณสามารถที่จะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ คุณสามารถที่จะดูแลหัวใจของคุณได้เริ่มต้นใหม่ ได้ดูแลตัวเอง ได้ทำตามความคิดไอเดียสร้างสรรค์ของคุณ มีเป้าหมายของชีวิต โอ้ เยอะแยะมากมายที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงกล้าคิด และกล้าตัดสินใจ โอเคไหม ถ้าไม่เชื่อมั่นนะคะ ก็มาเช็คดวงส่วนตัวนะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย คุณจะมีความสุข คุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้อง ขึ้นอยู่กับใครเลยนะ ณ ตอนนี้นะ คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับความเจ็บปวด ถ้าคุณเตรียมกระเป๋าแล้วคุณก้าวออกมาได้เลยนะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะ สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณแม่หมอก็แค่อ่านตามไพ่ ถ้าคุณทุกข์ เหมือนอยู่ในกองไฟอะ ถึงแม่หมอไม่พูดอย่างนี้ ถ้าคุณรู้สึกด้วยได้ด้วยตัวของคุณ คุณก็ต้องเดินออกมา คุณคงไม่ปล่อยให้ไฟเนี่ย เผาตัวคุณจนเกรียมจนไม่เหลือลมหายใจถูกไหมคะ แต่ถ้าใครมีความรักที่ดีแน่นอนค่ะ ไม่ใช่คลิปของคุณแน่นอนนะคะ ถ้าคุณมีความสุขกับความรัก ความรักของคุณดีงาม ก็แปลว่าคุณไม่ต้องกังวลใจ นี่ไม่ใช่ความรักที่ของคุณ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังเหมือนอยู่ในกองไฟอะ ความรักอะ คุณออกมาเจอฟ้าใหม่ของคุณได้เลยนะ สายรุ้งนะคะ โอ้ คุณจะมีความสุข คุณจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เจอเพื่อน คุณจะได้ออกสังคม คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด ชีวิตมันดีขนาดนี้อะคุณดูสิ เนี่ยดีคุณดูสิ ชีวิตมันดีขนาดนี้ ใช่ไหม มีสายรุ้งได้เจอสิ่งใหม่ๆนะท้าทายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชีวิตใหม่เนี่ยมันเป็นของคุณน่ะคุณได้เจออะไรหลากหลายคุณได้เจอความสดใสได้เจอชีวิตใหม่ได้เจอฟ้าหลังฝนคุณไม่ได้มีไฟที่แผดเผาชีวิตคุณเลย คุณก็ไปตัดสินใจเอาเองนะคะชาวมังกร ก็บอกแล้วเนาะว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะชาวโสดนะคะไปลุ้นดูกันว่าในเดือนมกราคมนี้นะคะจะมีใครนะคะเข้ามาทำให้คุณหายโสดหรือเปล่า Justice 6ถ้วยนะคะ โอ้โหแบบขึ้นมาก็เห็น2ถ้วยเลยอะเห็นเนื้อคู่เลยอะเอาไงดีคนโสด พร้อมใจจะสละโสดไหมคะ <laughs> พร้อมใจจะสละโสดไหม มีแน่นอน นะ 1,000,000% โอ้คุณจะได้เจอคนที่ดีด้วยจริง อ่ะโอเคถามว่าคนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ไหมคุณจะได้เจอคนที่ดีศีลเสมอกับคุณคุณก็ลองดูแล้วกันว่าตัวของคุณเนี่ยอ่ะเป็นคนแบบไหนเป็นคนคิดดีทำดีไหมหรือเป็นคนแบบไหนลักษณะนิสัยแบบไหนอะไรยังไงคุณจะได้เจอคนที่เหมือนคุณจริงๆ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เจอถ้าคุณน่ะอยากเจอคนที่ดีนะ คุณก็ต้องเป็นคนที่ดีเหมือนกันโอเคไหมนะคะคิดดีทำดีปฏิบัติดีคุณอยากได้เจอคนแบบไหนก็คุณก็จะได้เจอ คุณเป็นคนแบบไหนคุณจะได้เจอคนแบบนั้นก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าตาช่างมาแล้วนี่คือโอกาสของคุณที่คุณจะได้เจอเพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณลองจินตนาการถึงคุณที่คุณอยากได้ แล้วคุณก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วย คุณจะได้เจอคนที่เคยทำบุญร่วมกันกับคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือบางครั้งคนนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณที่ชาตินี้ได้กลับมาพบมาเจอคุณอีก หรือไม่เช่นนั้นนะคะหรือไม่เช่นนั้นคนที่เคยเลิกลากันไปคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปคนที่อาจจะเคยแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันหย่ากันไปเรียบร้อยแล้วมีเกณฑ์ได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เคยเรียนหนังสือมากับคุณตั้งแต่ตอนเด็กๆสมัยเด็กๆสมัยอนุบาลสมัยประถมม.ต้นม.ปลายอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็แยกย้ายออกจากกันต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิต แต่คนเราเนี่ยเป็นคู่กันนะเป็นคู่กันสุดท้ายแล้วก็หวนกลับมาเจอกันโอเคไหมนะคะชาวมังกรคุณมีโอกาสได้เจอประมาณนี้นะคะ ถามว่า แล้วจะเป็นยังไงมันเป็นชีวิตที่สดใสที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ สายรุ้งโคมไฟที่งดงามมันเหมือนกับเป็นสัญญาณการเฉลิมฉลองนะคะใช่ไหมการเฉลิมฉลองแบบเอ้ยมันดีอะมันดีจริงๆนะคะคนคนนี้จะอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าเพราะ ถึงเวลาที่ได้เจอกันเนี่ยคือเนื้อคู่นะจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะ มีแต่ความหวังดีความปรารถนาดีให้แก่กันและกันเป็นคนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่แบบอ่อนโยนจริงใจให้เกียรติเป็นคนนิสัยดีมากๆคุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีตุลนะคะหรือคุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนก็มีธาตุไฟด้วยนะจริงๆมันมานะคะมันมาทั้ง4ธาตุแหละ แล้วคนคนนี้นะคะแม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า เป็นคนทำงานเก่งมากๆเป็นคนทำอะไรได้หลากหลายนะคะหลากหลายเหลือเกินแล้วอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับธรรมชาติอาจจะชอบปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้เป็นคนที่ลุยกับชีวิตแต่เป็นคนที่สดใสนะแม่บอกก่อนว่าเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองดีเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี รู้สึกเหมือนลักษณะของเขาเป็นคนผิวคล้ำนะอาจจะเป็นคนผิวสองสีนะคะเป็นสายรุ้งของคุณเลยแล้วเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีเซนส์ คนนี้ บอกได้เลยว่าทำอาชีพหลากหลายอาจจะเป็นหมอดูด้วยก็ได้นะคะเอาจริงนะอาจจะเป็นหมอดูหรืออาจจะเป็นคนที่มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์เป็นอาร์ติสต์เป็นศิลปินเป็นชอบงานศิลปะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศคุณจะได้เจอกับคนนี้ แน่นอนลองจินตนาการดูลองนึกดูกันแล้วกันนะคะว่า คนนี้ คุณเคยรู้จักเขาเมื่อในอดีตไหม ลองดูนะคะแต่จะเป็นคนที่เหมือนคุณอะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยเป็นคนที่มีความคิดมีอะไรที่เหมือนคุณณตอนนี้นะก่อนหน้านี้คุณจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันดูเท่าเทียมกันก็เลยกลับมามันเหมือนกับว่าพอศีลมันเสมอกันน่ะความคิด มันไปด้วยกันได้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันอ่ะมันก็หวนกลับมาเจอกันนะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นการกำหนดของโชคชะตารักของคุณและเขา เหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วประมาณนี้นะคะแล้วก็ในวัยเนี่ยในวัยของคุณเนี่ย มันสำคัญนะการที่คุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณในวัยเนี้ยมันถึงเวลาแล้ว อายุของคุณนะอายุของคุณใช่ คุณต้องเจอ ในวัยนี้มันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะแล้วคนคนนี้แม่หมอบอกแล้วไงว่าจะเป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงคะเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามีแต่ความสุข คุณเห็นไพ่ไหมว่าไม่ได้มีไพ่อะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตรักของคุณเลยนะคะคนโสด เอาเป็นว่านี่คือโชคชะตานะคะนำพาคนคนนี้มาเจอคุณ หวนกลับมาเจอคุณนะอาจจะเป็นอดีตในชาติอดีตชาติ หรือจะเป็นคนที่ในอดีตที่เคยรู้จักกันที่แม่หมอบอกไปแล้วทั้งหมด ซึ่งก็เป็นไปได้นะซึ่งก็เป็นไปจะเป็นแบบไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แล้วแม่หมออยากจะบอกว่า คุณคนนี้นะคะ ถ้าคุณได้เจอเขาบอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะ เธอหรือเขาคนนี้เป็นคนที่น่ารัก อบอุ่น นิสัยดี เป็นคนที่ให้เกียรติ เหมาะที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ก่อนหน้านั้น ถ้าสมมติคนคนนี้เคยแต่งงานกันหรือเคยเจอกัน หรือเลิกลากันไป นั่นหมายความว่าความคิดของคุณและเขาอาจจะยังไม่เท่ากัน แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าหนีกันไม่พ้นนั่นเอง เพราะว่าเป็นเนื้อคู่กันนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าชาวมังกรที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้คนโสด คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ทำบุญกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็กลับมาเจอกันอีกเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ